ท่านคณะกรรมการกาชาด
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะค่ะดิฉันเองนั้น ก็ได้มาช่วยได้พูดคุยกันด้วยค่ะ นะคะท่านผู้ว่าเองนั้นก็รีบ
ต่อเลยค่ะ คุณนิธิศักดิ์ต่อ นิธิศักดิ์ร้านเจนภักดี คุณวิชัย นี่คือคุณวิชัยเอกวณิจารย์ค่ะ คุณสายดานบัวงามต่อค่ะ
งานนะครับ ตอนนี้มากันท่านผู้ว่าก็มาท่านนายกเหล่ากาชาดก็มา ช่วงนี้นะครับ ก็จะให้เจ้าของบ้านนะครับ ก็คือท่านนายกรัชชัยวัฒนไกรได้
และคุณสุทัศน์บอดศิลป์มารอเลยค่ะ แสงสุปีค่ะ อลิตาแสงสมพร สมพรแซ่ชัน สมพรแซ่
ครัวเรือนเป็นอย่างไรประสบเหตุอย่างไรบ้าง